ตอนนี้ อยู่หน้าอาล่องครับ หน้าอาล่อง มีห้อย ตัดหญ้านะครับ ข้างทางนำ นะครับ ก็ตัดน่าสิได้อาทิตย์หนึ่งแหละครับเพราะว่าพ่นขึ้นมานะพ่น ไอ้ งอกขึ้นมาใหม่นี่ประมาณคืบแล้วนะครับ ตรงให้แรกก็จะเป็น อ้อยนะครับ สีเหลืองเหลือง สิงคโปร์ครับตัวนี้นะที่สิงคโปร์ เอามาสองพันนะครับสิงคโปร์กับสุพรรณ มาเบิ่งว่าตัด ตัดเขาทั้งเบิดบ่อนะครับ ตัวงอกมาใหม่ประมาณ เงาก็คืบแหละครับ เงาก็คืบหน่อยๆแสดงว่าตัดมา คู่หนึงแหละครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าสิได้แล้ว เดี๋ยวแวะมานี่กันครับก่อนย่างลงไป ศาลา ที่สร้างไว้ช่วงหน้าแล้งครับอ่า ตอนนี้น้ำน่าสิเต็มแล้ว แน่ ยังมีเสียงน้ำไหลอีก ยังไหลอยู่ครับ ยังไหลอยู่ ตัวนี้คือน่าสิเต็ม เต็มสระแล้วนะครับน่าสิมีการระบายออกแล้ว เดี๋ยวยัง เลาะไปเบิ่งครับ สุพรรณเนาะอ้อยทางนี้ อุ้ยใบมันคือ คมแท้ ปล่อยน้ำออกทางนี้ ไหลบ่ครับมาเบิ่งบ่ โอ้บ่ไหล อ่ะมีการ โอ้มีอยู่ครับ ปิด ปิดท่อด้วย ผ้า อุ้ยเชี่ย เสียงหยังเนาะ นกเอียงอยู่เทิงมัน ตกใจเบิด ยังอยู่อยู่ สั่งเถอะ นี่ครับห้อยตัด ให้นี่มันอยากสูงไงหญ้าหลายนะครับ สูงกว่าหมู่บ่มีน้ำที่แรกนะครับ มีฝนตกเล็งๆมาช่วงหนึ่งครับ โอ้ มีตะปูบ่ล่ะ ไปแบบด่วนนะครับ มีงานหนึ่งอัดบ่ทันได้ไอ้อัปโหลดบ่ทันได้นะครับ จำปจำเป็นต้องเก็บไว้ ความจำอาจสิเหลือบ่หลายครับไปแบบเร็วครับหน้านี้ ผักบุ้งนะครับ ข้าวกับหญ้า ก็สิถิ่มกันตอนนี้แหละครับ ข้าวก็สิยาวไว้นี่ นะครับท่วมหญ้า ดอกกระเจียว ต้นกระเจียวบางส่วนก็ตัด ตัดต้นถิ่มเลยนะครับอ่าบางบาง บางส่วนก็เหลือไว้ เป็นดอกดีแล้วครับช่วง หน้าฝนเนี่ย มีต้นบักเหมาคือกัน นะครับ ร่องรอยการ กันน้ำไว้นะครับอ่าให้ให้ที่แรกนี่ กันไว้เพราะว่าทั้งเทิงผุนบ่มีน้ำนะครับ อ่าให้มันหล่น จะให้มันหล่นอีก หล่นมาจังเอานะครับให้นี่ ให้ต่อมานี่ ไปแบบเร็วครับ ให้นี่กันยาหลาย นะครับ ลม อ่าสิเห็นว่าให้ที่สองมีต่อ สองต่อนะครับอ่าจื้อซอยกัน <laughs> มีต่อสองต่อ ยามรถเกี่ยวมา นี่ครับ ตัดแค่สองไฮครับ ไฮต่อมานี่ก็ บ่ตัดละ เออมันพอใช้ได้นะครับมันก็บ่ทันได้ ยาวปานใดอ้าว เห็นบ่ในนี้ ไข่ ไข่หอยเชอรี่ อยู่กับต้นข้าวเอามีทั่วไปเลยบัด อ้าว นะครับเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เห็นไข่หอย ตรงหม้องก็ยังเป็นเดินอยู่นะครับ ไมยราบยักษ์ครับ ที่หิมคันแท้ ถ้าว่าออกนี่แพ้ไวจะได้นี่ นะครับ โอ้ยไข่ ไข่หอยเชอรี่ครับให้นี่ สงสัยระบาดล่ะ แม่น โอ้มีทั่วไปเลย สี่ห้า เท่าที่ เบิ่งแบบเร็วๆนี่ครับโอ้หลายพูนทั้งพี่อีก โอ้ลงมาให้นี่ก็มี พูน ฮอดกล้องบ่เดียวเบิ่ง ซูมมันกันพูนครับ มีเบิดละบาด ให้นี่ปลูกข้าวโพดบ่ได้นะครับ ดินมันเหนียวโพด นะครับ ตัวนี้เว้น ก็มีฝน ตกช่วงคืนวันเสาร์นะครับ ห้าโมง แลงฮอดตีห้านะครับ เฒ่า พ่อเฒ่าโทรไปบอก หนองสากับน้ำเต็มครับตอนนี้ เต็มเรียบร้อย หน้าที่สามก็สิ เอาแบบด่วนๆแบบนี้นะครับ บ่รู้ว่าความจำสิ ได้เท่าใดอะ เขาก็ โอ้ความน่าพอใจ เต็มร้อยก็ได้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ เต็มร้อยให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเลยนะครับ อ่ะตัวของพี่น้องก็น้ำลูบจักหน่อยแต่ว่าก็บ่ตายครับคัน สามสี่ มื้อนี่มันเขียวอยู่นะครับ ทางคำนาแซงคือกันนะครับยังเขียวเซยอยู่ นะครับนึกว่าสิห่อแล้ว เขียวเข้มซ้ำนะครับคัน สามสี่ มื้อ บ่ตายนะครับ ครับผม หน้าอาล่องนะครับหน้าหวยอาล่องกะ ประมาณนี้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับหน้าอาล่องครับเมื่อนี้ ลาไปกับเมฆ มีหน้าที่สามนะครับ เดี๋ยวต่อไปสิไปหน้าบรรณธง อ่าถ้าแม่อยู่พุ่นนะครับเพิ่นเอาคนไปดำนาเพิ่นโทรมาว่า มีคนอยากออกกล้องว่าซั่นอยู่ทางพุ่นอ่ะเดี๋ยวสิ เดี๋ยวจังไปเจอกันอยู่หน้านาทงเลยครับอ่ะ แปดนาทีสี่สิบห้าวินาทีสวัสดีครับ